หายโดมัสึ NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับ ผมมาสู่วิดีโอของ event White Day ปี สองพันยี่สิบ ของเกม Fate Grand Order มาใน event ชื่อว่าสายลมใบไม้ผลิของ ไอ ไอ เอ แม่มดและผองเพื่อนและการเดินทางครั้งใหม่นะครับผมก็เกาะ ไอ ไอ เอ เนี่ยมันคือเกาะที่เจ้า คิว เค เนี่ยมันอยู่นั่นเองนะครับผมในตามตำนานแล้ว โอเค มาสู่บทโพเล่าก่อนเลยชื่อตอนว่า โพเล่า After Light After Life หลังจากแสงหลังจากชีวิตมั้งไปลุย อันนี้ยังไม่มี battle นะครับผม อื้อหืออยู่บนเกาะเลยใช่ไหม อ่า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 เผลอตั้ง auto ไว้ตอนตั้งแต่ตอนวาเลนไทน์มั้งเนี่ย เสียงคลื่นและดวงอาทิตย์สีแดงยามเย็น ฉันหันหน้าใส่เจ้านั่น มีเรื่องอยากจะสารภาพน่ะ เจ้านั่นน่ะ พยักหน้าและรอคำพูดของตัวฉันโดยไม่พูดอะไรออกมา พวกเรานั้นน่ะ ไม่ว่าไปที่แห่งใดก็ตาม ก็เป็นของปลอม เป็นแค่ของเลียนแบบ เป็นเพียงแค่ลูกโป่งที่จะหายไป แต่ว่าแต่ถึงกระนั้นนะ ฉันในตอนนี้น่ะ ก็มายืนอยู่ตรงนี้ และการต่อสู้มันจะเริ่มขึ้น ไปเลยนะ อ่ะ มาเลย ด้วยคำพูดนั้น ตัวฉันทำการกวัดแกว่งคาถาและตะโกนเสียงดังออกมา ขอมอบแสงสว่างแห่งการคุ้มกันแก่เทพธิดาสู่สวงสวรรค์ ให้ร่างวิญญาณของเผ่าเทพยักษ์ที่เก่าแก่นั้น มาเป็นเลือดเนื้อของตัวข้า มาเลย สติปัญญาอันยิ่งใหญ่ จงมากลายเป็นปีกของข้าและสะพัดโบยบินซะ นี่คือเรื่องราวที่มาตัดสินสิ่งค้างคาใจของตัวฉันที่ทับซ้อนมาหลายปี ถึงแม้จะเป็นการถีบกระเด็นไปก็ตามนะจ้ะคิวเคมาตื้อโอดิซุสสินะ โอ้โห ดูหวาน เหมือนจะเริ่มละครน้ำเน่ายังไงก็ไม่รู้ เอ้า ได้เพชรเลยเหรอ สั่นเกิน โอเค งั้นต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมมาที่อ่าบทที่หนึ่งมีชื่อตอนว่า ลมหายใจเหมือนดั่งเช้าวันจันทร์ ลมหายใจเหมือนดั่งเช้าวันจันทร์นี่คือหมดแรงหรือเปล่าท่าน ศัตรูเป็น berserker นะครับผมไปจัดทีมก่อนต่อสู้เลย ดูในเรื่องก่อน โอ้โหย แค่ฟังเสียง บี จี เอ็ม ก็รู้สึก ผ่อนคลายหวานแหวว อ่า รู้สึก ไม่อยากทำอะไรเลยอะ ปกติก็ไม่อยากทำอะไรอยู่แล้วป่ะเจ้าเนี่ย ฟ้า คุณคิวแค่มานอนกลิ้งอยู่บนเตียงของรุ่นพี่อีกแล้วค่ะ คิวแค่ซัง ทำอย่างนั้นอยู่แล้วก็นะคะ เดี๋ยวรุ่นพี่เนี่ยจะโผล่มาในจังหวะแปลกๆนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ตั้งเวทอาคมในการตรวจจับไว้แล้วนี่นะ อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าอันนั้นน่ะ เป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นห่วงมาสเตอร์เนี่ยก็เลยทำไปช่วยไม่ได้นี่นะ คออ้าง แล้วเราก็เข้ามาสินะ แล้วพวกเองมาอยู่อะไรในห้องของเราฟะ อย่า มันไม่ใช่อะไรที่ช่วยไม่ได้นะเธอ แค่ แล้วก็กลิ้งตกจากเตียง ยายบอกว่าสามารถตรวจจับได้ไง แล้วก็ลุกขึ้นมา อย่า อย่า พริกเหล็กของฉัน ทำไม อาคมตรวจจับมันถึงไม่ได้ผลล่ะ มีเดียสินะ ไอ้เจ้านั่นน่ะ พออายุเยอะแล้วนิสัยเสียเนี่ย ก็เหมือนแกเลยฟะ มาขัดขวางเส้นทางความรักของคนอื่นแบบนี้ ก็เพราะแบบนั้นนี่แหละ เลยไม่สามารถหาคนรักคนใหม่ได้ วีเดียมาจัดการมันหน่อยสิ <laughs> ฟ้าฟ้า คำแปล เขาว่าลูกไม้เนี่ยตกไม่ไกลต้นยังไงล่ะ ศิษย์อาจารย์ก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วทำไมอรชุนโผล่มาเฉยเลยฟะ คิวเค พวกเราที่มีคลาสและก็บ้านเกิดต่างกัน เป็นไปได้แล้วก็อยากจะเลี่ยงในการปะทะกันของความคิดที่ต่างกันนะ แต่ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ ตรงนั้นน่ะ นั่งคุกเข่าซะ เอ๊ะ อะไรของเธอเนี่ย เป็นคนคอยคุมความประพฤติหรือไงกัน ผู้คุมความประพฤติงั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ โอซาคาเบะฮิเมะเองก็บอกเหมือนกัน ชุดขาวแบบนี้เนี่ยมีแค่สองทางเลือก นักเรียนคุมความประพฤติหรือว่าประธานนักเรียน ค่ะ นั่นเป็นความรู้ทั่วไปของนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ เหรอ ชุดขาวอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเหรอ ฟ้าฟ้าฟ้า สามัญสำนึกของมาชูเนี่ยมันแปลกๆนะ ไม่สิ เรื่องนั้นน่ะก็ว่าไปอย่างหนึ่ง มีการยืนยันจุดแปรผันย่อยขึ้นมาครับ อีกแล้วครับท่านเหมือนเดิมเลยจ้ะ เมื่อ เอ๊ะ เนื่องจากพนักงานของคานเดียเนี่ยกำลังยุ่งกับการตรวจค้นและก็การวิเคราะห์ Lost Belt อยู่ จึงอยากจะให้มาชูมาทำหน้าที่มอนิเตอร์แทนนะครับ วางใจได้เลยค่ะ ถ้าเกิดท่านประธานนักเรียนมาบอกโดยตรงแบบนี้เนี่ย ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนู แล้วสถานที่ที่เกิดจุดแปรผันนั้นคือที่ไหนเหรอ เอ เกาะ ไอ ไอ เอ ครับ <laughs> เมื่อกี้ว่าไงนะ เกาะ ไอ ไอ เอ นะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดแล้วก็รู้สึกจะเป็นเกาะที่คิวเคเคยอยู่ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ง่ายเลย ยุคสมัยเองถึงจะไม่ไปถึงยุคสมัยของเทพก็ตามนะ แต่ก็ใกล้เคียงกับสิ่งนั้น เอ๊ะที่เกาะนั้นงั้นเหรอ มีแต่ความทรงจำไม่ค่อยดีเลยนะ อืมมันเรื่องโหดร้ายเหรอ งั้นเหรอ เป็นไรจ้าโดนผัวทิ้งใช่ไหม อ่าเอโต ฮะ ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ ก็แค่อยากจะอู้ไม่ใช่เหรอ ฉันเองนี่ก็อยากจะอู้เหมือนกัน ตรงไปตรงมานะคนไอ้นี่ก็โผล่มาอีก ฉันฉัน ฉันก็อยากอู้ด้วย เอาจริงๆแล้ว อันเทมิสก็ไม่อยู่ด้วยนะ กรณีที่ตัวเขาไม่อยู่เนี่ย ตัวฉันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรอก ท่านเอียนสันเนี่ยก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะ แต่โอริออน เทพธิดาคนนั้นน่ะ หายไปไหนงั้นเหรอ ก็เห็นว่ามีงานเลี้ยงของสาวๆ ตัวที่เข้าไปในฐานะของเทพธิดาน่ะ ก็เพราะแบบนั้นตัวข้าเลยเป็นอิสระ งานเลี้ยงของสาวๆโผล่ไปในฐานะของเทพธิดา ไม่ใช่ต้นเหตุนะไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆคงจะไม่ได้ ถ้าเกิดพาไปด้วยแล้วก็น่าสามารถคุมได้ง่ายกว่า ทำไมเข้มงวดกับตัวฉันจังเลยฟ้า ก็รู้สึกว่ามันถูกวิธีแล้วนี่นะ ทั้งสองคนแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งครับ ถ้าเกิดคิวเคไม่ต้องการจะไปแล้วก็ก็ช่วยไม่ได้ อ้าว ฉันเนี่ยจะออกไปเองครับ อะไร เกลเกียส มาแปลกนะแกเนี่ย นั่นดิปกติเป็นแต่ช่างกล้อง ตอนแรกว่าจะไปขอร้องเคลอยนะนะ ถ้าเกิดตัวฉันไปด้วยแล้วก็เอียนสันเนี่ย จะรู้สึกเกรงมากเกินไปนะครับ สามารถรู้สึกได้ว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะแสดงว่าตัวเองเนี่ยเติบโตมาถึงขนาดไหน แล้วก็ล้มเหลวเลย ถึงแม้จะดูเสียมารยาทมากก็ตามที่บอกว่าเอามาแทนที่กัน แต่ก็ให้ท่านเกียวกิวส์ไปแทนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นท่านคนนั้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมปาร์ตี้ที่เละเทะแบบไหนก็ตาม น่าสามารถรวมทีมกันได้อยู่ดี โดนไว้วางใจมากเลยเนี่ย หา หา ถึงเคลอนจะอยู่ด้วยเนี่ย ตัวฉันก็ไม่ได้รู้สึกเกรงหรอกนะ ฉันเนี่ยก็เป็นผู้ชายที่ออกเรืออันโกสู่ท้องทะเลนะเฟ้ย อย่า ตัวฉันจะพูดไปก็กระไรอยู่นะ แต่แกเนี่ยน่าทำพลาดแหละ เห็นด้วยเลยครับ เอาจริงๆแล้วสามารถเห็นได้กับตา เอ๋ยไอ้เจ้าคนรู้ มาช่างเหอะ แล้วคิวเก้แกเอาไง ไม่มาก็ได้นะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่จุดแปรผันย่อย แค่ servant สามตนก็น่าจะเพียงพอแล้ว เอ๊ะ ฉันล่ะ นึกว่าแกโดนนับงั้นเหรอ ฉันน่ะไม่ได้ใจกว้างพอขนาดจะไปพึ่งพาตุ๊กตาหมีหรอกนะ โอริออนเนี่ยเห็นแบบนี้แต่เขาใจเย็นนะ อะ เห็นจุดดีๆด้วยนี่นา master อื้อหือน่าเขินเลยนะเจ้า ใช่แล้ว ฉันเนี่ยถอยหลังมาก้าวหนึ่งแล้วคอยคิดสภาพแวดล้อมดีๆนะ ฟ้า อ่า ตัวฉันน่ะ ขอโทษนะ เอ่อ เฮโต ไม่ต้องฝืนก็ได้นะ แต่มาเถอะมา <laughs> อืม อย่ารอแป๊บนึงนะ ขอคิดแป๊บนึง เอาคิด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  ทำไมไปหลบที่มุมเตียงแล้วก็นั่งตัวสั่นอยู่อย่างนั้นน่ะ ไอ้เจ้าแม่มดที่ยิ่งใหญ่คนนั้น เอาเป็นว่าออกเดินทางกันดีกว่า การจะไม่มีแม่มดที่ยิ่งใหญ่สักคนสองคนเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอก น่ะ อีเอียนสัน อันนั้นน่ะมันเสียมารยาทมากเลยนะ ถ้าเกิดไม่มีแม่มดที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันจะลำบากไม่ใช่เหรอ โยส ออกเดินทางกัน ไม่สนเลยไป ชะช้าก่อนสิ ช้าก่อน ให้คิดแป๊บนึงก่อนสิ ไม่ต้องคิดไป โอ้โห โอ้ โอเค อยู่ที่เกาะ เป็นความเร็วที่เหมือนกับโดนพัดผ่านมา คำตอบเนี่ย ยังไงก็เหมือนกัน เอ้า ไปกันเถอะ แม่มดที่ยิ่งใหญ่ มีแต่ลางสังหรณ์ไม่ดีเลยนะ คือ ฮึม แต่ถึงกระนั้น เป็นทิวทัศน์ที่ดีเหลือเกินนะครับ ทะเลของกรีก สีสันที่งดงาม ถ้าเช่นนั้นขอรูปหนึ่ง แชะ ตัวว่าแล้ว คิดมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะ ท่านเคลกิอุส กล้องถ่ายรูปอันนั้นน่ะมาจากไหนเหรอ ซาเตะ ตัวฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ย ก็กลายเป็นงานอดิเรกไปแล้ว นั่นดิ มาจากตอนไหนปะ ไม่แน่นะครับ ในศึกจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อาจจะทำการอธิษฐานต่อจอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อสิ่งนี้ก็ได้ แน่นอน ล้อเล่นนะครับ นั่นสินะ ไอ้คนนี้เนี่ย หน้าตาจริงใจตลอดเวลาดูไม่ออกเลยว่าล้อเล่นหรือเปล่า อ่ะ กระทันหันไปหน่อยนะคะทุกคน มีปฏิกิริยาของ servant หนึ่งจุดค่ะ servant จรจัดงั้นเหรอ เรียกว่าจรจัดเลยเหรอท่าน ค่ะ มันไม่ได้โดนบันทึกอยู่ในกราฟร่างวิญญาณของคานเดียเลย เป็นวิญญาณวีรชนที่ไม่รู้จักค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นศัตรูหรือว่าเพื่อนพ้อง เอาเป็นว่าเข้าหาโดยที่ระวังตัวหน่อยแล้วกันนะครับ ถึงมันจะยังไงก็ช่างนะ ไอ้วิธีการเรียกว่า servant จรจัดเนี่ยมันยังไงอยู่นะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็ตาม จะบอกว่าเป็น servant ป่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกที่อยู่ในป่าเนี่ยก็เป็นพวกประเภทอาตาลันเต้หรือว่าเพนเตชิเลีย ไอ้พวกที่สมองเป็นกล้ามเนื้อแบบนั้นต่างหากล่ะ คุณเอียนสันครับคุณเอียนสัน ทั้งสองคนน่ะอยู่ในห้องควบคุมนะคะ ตายแน่เอง ยศเอียนสัน ตอนกลับมาเนี่ยจะต้อนรับเป็นอย่างดีเลยกันนะ อืม เห็นด้วยเลย ระหว่างเป็นเป้าให้ยิงกับไปทดสอบแรงกระแทกเนี่ย กัปตันเรือชอบแบบไหนล่ะ มาชู บอกดูสิว่าตรงนั้นมีใครอยู่บ้างเนี่ย เฮ้ย สำหรับตัวฉันแล้วมันเกี่ยวข้องกับความเป็นตายเลยนะ ก็ไม่ต้องพูดว่าร้ายก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ ก็จริงนะแต่อันนี้ปากเสีย โอ้โหนะไอ้นายทฤษฎี ฉันเนี่ยเป็นประเภทที่ชอบพูดเกินไปไม่ว่าเรื่องอะไรยังไงล่ะ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าพูดเรื่องไม่จำเป็นยังไงล่ะครับ ฮ่า เหนื่อยใจจัง ไหวไหมอ่ะ เอิม มาถึงแม้จะมีความรู้สึกหนักใจก็ตามนะ แต่ว่าร่างกายเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ที่เกาะ ไอ ไอ เอ เนี่ยมีความทรงจำที่ไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ โดยรวมแล้วเนี่ยมีแต่ความทรงจำดีๆอะนะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ไม่อยากจำสักเท่าไหร่เลยนะ จะว่าไงดี ไอ้ความทรงจำนั้นน่ะ มันทำการขีดค่าความทรงจำดีๆหายไปหมดเลย โอดิซุสงั้นเหรอ เธอนี่มันโดนว่าหรือเปล่าว่าเป็นคนที่พูดไม่คิดเนี่ยฮะ เคย <laughs> แถมตอบกลับมาอีก เอาจริงๆแล้วจะช้าหรือเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็โดนรู้อยู่ดีปะ ตำนานของแกเนี่ยมันเป็นที่เลื่องลือมากเลยนี่นะ มาสเตอร์เองก็รู้ใช่ไหมล่ะ ฮะ อืม แน่นอน รู้ดีเลยจ้ะ ข้อสองไม่ค่อยรู้อ่ะ อ่ะให้ไม่ค่อยรู้เลยกัน เผื่อมันจะอธิบายออกมา อึ้งอึ้งไม่ต้องรู้ก็ได้นะ ลูกหมู อธิบายออกมาสิ อุตส่าห์เลือก เอิมก็ถึงโอกาสดีแล้ว เดี๋ยวฉันจะทำการอธิบายเอง ดีมากโอริออน ไม่ต้องเลย มันเป็นเรื่องหลังจากจบจากสงครามเมืองทอย โอดิซุสนั่งเรือกลับมาเพื่อกลับสู่ประเทศของตน ไอ้เจ้านี่ แต่ว่าก็ลอยหลงอยู่ในทะเลนะ แล้วก็มาเกิดหลายๆเรื่องขึ้น แล้วก็ลอยมาสู่ที่เกาะ ไอ ไอ เอ แห่งนี้ยังไงล่ะ ส่วนไอ้เจ้าแม่มดที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่ไว้วางใจคนเนี่ย ก็ทำการสาปทุกคนที่โผล่มาเนี่ยกลายเป็นสัตว์ กลายเป็นหมูบ้าง สิงโตบ้าง หมาป่าบ้าง แล้วมันเนี่ยก็ทำการสาปลูกน้องของโอดิซุสกลายเป็นหมูยังไงล่ะ โอดิซุสที่โกรธมากทำการถือดาบเข้ามาฟัน ตัวเธอก็เลยแตกตื่นและก็ขอโทษเขา คือกะ เก็บ แล้วโอดิซุสเนี่ยบอกว่าเพื่อแทนที่ที่ตัวเองจะอยู่ต่อไปน่ะ ก็บอกว่าให้ทำให้พวกลูกน้องเนี่ยกลับสู่สภาพปกติซะ ถ้าเกิดเราคิดดูดีๆแล้ว ไอ้เจ้านั่นน่ะต่อรองเก่งไม่เบาเลยนะ ที่ประทับใจเนี่ยตรงนั้นกันเหรอ แต่ก็มาโอดิซุสเนี่ยแต่เดิมแล้วนะ ก็มีภรรยาเพเนโลเป้อยู่แล้วนะ และก็ฟื้นพลังเพียงพอแล้วที่เกาะ ไอ ไอ เอ และในที่สุดก็ถึงเวลาที่บอกว่ากลับกันดีกว่า เริ่มนั่งลงเหมือนอยู่ในโรงพละแล้วก็จิ้มนู่นนี่นั่น ก็เพราะแบบนั้นก็เลยโดนทิ้งยังไงล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่อธิบายตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย จะทำให้กลายเป็นหมูไม่หมดเลย พวกเธอ เออ โอ้ย master servant ที่ว่านั้นน่ะ หมายถึงเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า รู้สึกเหมือนมันล้มลงอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับได้กลิ่นอายของสัตว์มารออกมาด้วยเลยนะ ปะไปช่วยเร็วสิ <laughs> นั่นสินะครับ ถ้าฉะนั้นไปกันดีกว่า ไปกันเลย เข้าใจไหม ทางฉันเองเนี่ยก็มีเรื่องจะอธิบายเหมือนกันนะ ช่างมันเถอะหน้ามาช่วยก่อนเร็ว เสียงไม่พาไปต่อสู้เลย <laughs> โอเคจัดทีมนะครับผม ศัตรูเป็น berserker สบายๆ ไปลุยก็เอาตัวละครชาย เพราะว่ารอบนี้เนี่ยได้โบนัสเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ไปลุยกันเลย โอ้ศัตรูสามตัว
すべてを差し出す時だ。
สบายไปไหม
貴様も俺も。
อะไร อ๋อ ตั้งความเร็วปกติไว้อยู่นี่หว่า ปึ๊บ เอ๊ชาร์จเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่ง เลเวลเต็มมันจะได้เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวค่อยชาร์จแล้วกัน
いよいよか。
จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ไหมเนี่ย
行くぞ。
บัสเตอร์
勝ち目がないことがなぜわからん。
บัสเตอร์ อาร์ตอาร์ตไปก็น่าจะจบแล้วมั้ง เอาจริงๆแล้ว
存分にあがくがいい。
เดี๋ยวนะ art art อันนี้เพิ่ม art ได้ โอเค เพิ่ม art ไป
照乱あれ。
อะไร ใช้แล้วล็อกเป้าเพื่อนด้วยเหรอ นี่มันตัวแบบว่าทำร้ายเพื่อนมากเลยนี่หว่า แล้วอีก skill หนึ่งทำอะไรได้ โล่อมตะให้ตัวเอง แล้วก็กันไม่ให้ buff ตัวเองหายไปงั้นเหรอ เพิ่มพลังป้องกันด้วย สาม turn ไอซี ไอซี โอเค มา อ๋อ เฮ้ย พี่มัน หมื่นแปดพัน นี่หว่า พอไหมวะ พอไหมเอ่ย มา
水郷よな。くだらん。
おう。
อืม เหลือเฟือ
光よ。ヒットライン。
乗り越えたぞと。
ท่านนี้ก็ยศ ถ้าฉะนั้นแล้วก็ทุกคน ฮะ เอ้า ยิ้ม ถ่ายรูปเฉย เผลอยิ้มไปซะได้ แต่มีความจำเป็นต้องถ่ายรูปด้วยงั้นเหรอ แล้วคนที่ต้องช่วยล่ะ เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นที่ระลึก ฮ่า ที่สำคัญกว่านะ จำเป็นต้องไปปลุกไอ้ servant ที่ล้มอยู่ตรงนั้น จริงๆเลย เป็น servant ที่ไม่มีความใส่ใจเลยนะ เอ้า เป็นอะไรหรือเปล่าโอดิสุดชัวร์ตัวว่า เออ เออ เป็นอะไรไปเหรอ มา ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หืม เห็นด้านหลังหัวอะไรแปลกๆ เกาะหัวงั้นเหรอ โอ้ย อาจจะจมน้ำอยู่ก็ได้ รีบถอดเกาะหัวออกเร็ว <laughs> อาจารย์เกลกิเอิส มาช่วยหน่อยสิ เข้าใจแล้วครับ ฮึบ เออ ที่นี่คือที่ไหน โอ้ ยังมีชีวิตอยู่เหรอ แต่เป็นเซอร์ไวนะ ตัววาดแล้ว พวกเจ้าเป็นใครกัน เป็นคนของคานเดียค่ะ คานเดีย ถึงแม้จะไม่รู้จักคานเดียก็ตามเนี่ย น่าจะรู้จักเอสันไม่ก็โอริออนหรือเปล่าล่ะ รู้จักสิเพิ่งตีกันตอนออสเบลห้า เป็นชื่อของวีรชนในตำนานสินะ นั่นคือพวกเจ้างั้นเหรอ ฉันเกียวกิอุส ส่วนเจ้าตัวที่ดูเหมือนหมีตัวนี้เนี่ยคือโอริออน แล้วก็คนที่ยืนกอดอกถอยหลังไปข้างหลัง ถ้าเกิดถึงเวลาจำเป็นเนี่ยจะสามารถหนีได้ คนที่ดูหน้าตาแล้วเนี่ยไม่น่าจะคิดเรื่องอย่างนั้นอยู่แท้ๆเลย ก็คือคุณเอียนสันครับ นี่แนะนำตัวหรือว่าด่าเนี่ย การแนะนำตัวของตัวฉันเนี่ยว่าร้ายกันเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ โอยะ คิวเคเป็นอะไรไปเหรอ อะไร หนีสิเธอ คิวเค คิวเคซัง ค่อยๆออกห่างไปเฉยเลยค่ะ ทำบ้าอะไรของเจ้านั่นน่ะ ช่วยไม่ได้นะ นายรอตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ฉันกับมาสเตอร์เนี่ยจะไปจับเขา อู้งั้นเหรอ เจ้านั่น คิวเค เป็นแม่มดที่ยิ่งใหญ่ที่เลื่องชื่อ แห่งเกาะ ไอ ไอ เอ ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวจะให้เธอคนนั้นน่ะ มาทำการตรวจอาการดูแล้วกัน หนีความจริงแล้ว <laughs> คุณแม่มดจ๋า อะไร อ๋อ มีสองลูกศร โอเค ไปกันต่อเลย ศัตรูเป็น assassin นะครับผม ก็ว่าตัดจบตรงนี้ก็รู้สึกแปลกๆ เอาเป็นว่าหนีก่อนแล้วกัน <laughs> ถึงแม้จะอะไรก่อนแล้วกันยังไงก็ตามมานะ ถ้าเกิดไม่หนีจากความอึดอัดของที่นี่แล้วก็จะไม่ได้ อ่า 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 ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีมันมาถูกเป๊ะเลย ก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะมาถึง ก็เจ้านั่นน่ะ มันเป็นวีรชนนี่นา เป็นวีรชนภายในวีรชน การจะโดนอัญเชิญมานั้นน่ะ ก็เรื่องปกติ นั่นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง ก็อุตส่าห์คิดว่าถ้าไม่เจอกันจะดีแล้วแท้ๆ ทำไมต้องมาตอนนี้ ต้องมาเจอกับเขาที่โดนอัญเชิญมาที่เกาะ ไอ ไอ เอ แห่งนี้ด้วยล่ะ และที่สำคัญ เอาจริงๆแล้วทำไมฉันต้องหนีออกมาด้วย จริงๆแล้วตัวฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่หรอ ที่สำคัญกว่าฉันในตอนนี้เนี่ยคือ servant ของ NatZilla ก็นึกว่าทำใจไว้เรียบร้อยแล้วซะอีก อะไร อะไรอ่ะหนวกหูจริง คิวเค ศัตรู ชัวร์เกะ มาสเตอร์ เอาลนลานลนลานลนลาน เอาจับผมจับผมจับผม เอาเอาเคาะหัวตัวเองอ่ะทำทำอะไรต่อจ๊ะ แล้วก็ส่องกระจกจ้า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  แล้วก็หันหน้ามาอีกทีหนึ่งด้วยรอยยิ้ม ย่าย่ามีธุระอะไรกันหรอพิกเลต ไม่ต้องส่องกระจก รีบสู้เร็วเซ่ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจหัวใจของสาวน้อยเลยนะ ไอ้เจ้าหมีตัวนี้ จ้า เตรียมพร้อมในการต่อสู้จ้า ศัตรูจ้า ศัตรูเป็น assassin นะครับผม ก็เดี๋ยวเอา caster ไปลุยแล้วกัน ไป แต่ศัตรูเลเวลมันไม่ได้สูงมากอะนะ สู้สบายๆโหโถเอ้ย เอช พี แค่หมื่นเก้า
了解。
โผล่มาซะตกใจเชียว
戦闘行動に移行する。
ไหนไหนไหนอ๋อมี buster ของจีคุงอยู่ใช่ไหม
できる男の余裕というやつよ。
さて、カウンティングオーバー。最高のカードを君に。
จะพอไหมเอ่ย
今日はオフだというのに、まったく。
なるほど、ご要望とあらば。
きゅうじ、シャンパンタワーの用意だ。
そこだ。
เหลือเฟือ
切り込む。
まだまだ物足りん。
マスターは無事か？うん、それならいい。
แล้วเกิดอะไรขึ้นหรอ หนีหน้าผู้ชายที่ทิ้งตัวเองไปยังไงเล่า เออ ก็ไอ้เจ้านั่นที่เจอที่ชายหาดน่ะ หืม รู้จักเหรอ รู้จักสิ รู้จักด้วย ชื่อของเจ้านั่นน่ะ โอดิซุส วีรชนที่มีอยู่น้อยนิดที่มีชีวิตรอดจากสงครามเมืองทรอย เป็นคนที่คิดม้าไม้เมืองทรอยขึ้นมา และนำพาชัยชนะมาให้แก่ฝั่งอาเคีย ผู้ชายที่พัดล่องเรือมาเป็นเวลาอันยาวนานเพื่อกลับไปสู่ภรรยาที่เป็นที่รัก และเป็นผู้ชายที่มาอาศัยกับตัวฉันที่เกาะ ไอ ไอ เอ เป็นช่วงเป็นระยะเวลาหนึ่ง ว่าแต่ใน FGO นี่มีลูกกันด้วยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไม่มี โอเค ก็ได้เพชรมาหนึ่งเม็ดนะครับผมไม่ยาวสักเท่าไหร่จบไปเรียบร้อยแล้วกับกับบทที่หนึ่งนะครับผมตอนต่อไปใช้ได้ support ไว้ให้โอเค ก็ขอจบวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ